กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับลาวพัฒนา วันจันทร์มาเขานะปูเนาะ
บ่เข้าบ่ได้เอากำลังวันใส่ให้
อ่ามันออกเจ็ดสามหนึ่งห้าเก้าหก
อืม อ่า ให้เลขเล่าไปออก
เหล็กไทยไปออกเล่า
ให้เลขไทยไปออกเล่า
เก้าหกเนี่ยนะครับ
โอ้
เอานะครับลาวพัฒนาปู นะครับผม หนึ่งลาวพัฒนาน้ำกันพี่น้อง
มันนี่สิกันให้
สิกันให้บ่ปู ปูว่าจะกันให้น้ำท่านผู้ชม ลาวพัฒนา
วันพุธบอกนะ
วันพุธครับนี่ครับวันพุธที่สามเมษายนนี่แหละครับผม สี่กับสาม สี่เจ็ดสี่สี่สี่สองสี่แปด สามเจ็ดสามสี่ สามสอง สามแปด
สองสี่แปดเลขเจ็ดวัน
ครับ
สองสอง
สี่สี่มีแล้ว
แปดแปด
กับปู
ตัวกันบาเนี่ย กำลังวันสิบเจ็ด
กำลังวันสิบเจ็ด
อ่าวันพุธ
วันจันทร์กำลังวันสิบห้า
วันสิบห้าออกเที่ยวหา
ครับ
<laughs> โอ้ยบ่ได้เอาลงบ่ได้เอาขึ้นพ่อเลยว่า มันจะไปเนาะกำลังวันจันทร์
ครับ
อันนี้ก็เคยไปได้กำลังวันนี่สิบเจ็ดนี่
ครับปู
นี่ล่ะ สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่บาทนี่
อืม ครับ สีแดงเลยปู
เด่นในสี่
เด่นสี่
เนี่ยสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่บ่ไปบ่ไปน้ำกัน
สี่แปด แปดสิบสี่บ่มานำกันบ่ตัดออกบ่ปู
บ่บ่
บ่มานำกันบ่ตัดออก
บ่มาน้ำกันหรอกคือว่าสิบ่มามันเด่นเด่นให้ตามนี่
บ่มา ครับ
เด่นสามหางตามนี่ล่ะ
แต่ว่าบ่ตัดออกสี่แปดเนี่ย
บ่ตัด
อ่า หาผู้ใดมักมันบ่ปู สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่ปูวาซีกับแปดประมาณน้ำกัน
อืมอืม
ติดสี่กับติดแปด
วัน
วันที่สามเดือนสี่ปู
ที่สามมาเนี่ย
ครับ เอาลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์บ่เขาเด้อพี่น้องเด้อสู่กันต่อบ่มักกะแคปไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อ่า ปูห้าเจ็ดแปดวิ่งรูดสี่กับสามเด่นที่สี่ปูวา นะครับสี่เจ็ด สี่สี่ สี่สอง สี่แปดปูวาสี่แปดนี่บ่มาน้ำกัน บ่มักกะตัดออกท่านผู้ชมนะครับ สามเจ็ด สามสี่นะครับ สามสอง สามแปดนะครับเบิ้ลก็คือสองสอง เลขประจำวันสองสี่แปดพี่น้องสองสองแปดแปดสี่สี่ นะครับถ้าเบิ้ลกัน เลขกำลังวันสิบเจ็ดนะครับสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่
ระวังกำลังวันมัน
กำลังวันวันจันทร์กำลังวันสิบห้ามาสิบห้าปูเลวากันกำลังวันสิบเจ็ด นะครับ อ๋อจะเป็นจังไดมือนี้นะท่านผู้ชมเนาะให้โชคให้มัน
กำลังวันมันไปดีคืออย่าง
อืม อากาศร้อนนะครับเนาะมาสอยดาวนะปูเนาะมาเฮ็ดมาเอาบุญน้ำกัน สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อสาธุบุญกับแม่กูด นะครับท่านผู้ชมแม่กูดฮ่องกงนะครับเพิ่นกระทำบุญสู่วัดหลายวัดนะครับน้ำเบาเถ่านะครับอ่าเป็นสะพานบุญให้เพิ่นให้สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยได้แม่เด้อบัตรยี่สิบบาทนะพี่น้องมาสอยดาวเอาพัดลม อ่าบ่าวเฒ่าคันได้มีโอกาสมากก็จะมาสอยดาวอยู่พี่น้องจองไว้แล้ว <laughs> อันนั้นแม่หมูเพิ่นเอามามามาใส่สอยดาวบ่าวเฒ่าเก่าหน้าน้ำอัดลมมาซอยปูพี่น้อง นะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะพี่น้องเนาะครับช่วงสงกรานต์สิบสองเมษายนพอดี นะวันที่สิบสองมาปูงานบุญ
มา
สิบสองเมษางานบุญ
สิบสองสิบสามเมษา
สอยดาวเมื่อใด
สอยดาวเมื่อวันที่ สิบสอง
สอยดาวสิบสอง
เออ
โอ้มีแนวงานมาปู
เบิกของปูหาเจ็ดแปดแล้วเนาะค่ะแม่หมูก็จะลงให้อีกสามสำนักเนาะค่ะเป็นสี่สำนักนะคะนี่ของปู่ศรีสะเกษปู่สี่ห้าแล้วก็ อาจารย์เต่าเนาะค่ะเป็นสี่นะคะเอาแคปหน้าจอของปู หาเจ็ดแปดก่อนนะคะปูห้าเจ็ดแปดนะคะ งวดวันจันทร์ งวดวันพุธนะคะงวดวันพุธที่ สาม เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะวิ่งรูดสี่กับสามนะคะเป็นชุดบนล่างนะคะจับคู่ให้สี่เจ็ดสี่สี่สี่สองสี่แปดสามเจ็ด สามสี่ สามสองสามแปดนะคะ เน้นที่สี่เจ็ดสี่สี่สี่สองสามสี่นะคะกันเบิ้ลนะคะสองสองแปดแปดนะคะแล้วก็กันตัวกันเหล็ก ประจำวันนะคะ เลขกำลังวันสิบเจ็ดนะคะกันเลข กำลังวันนะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะปู ห้าเจ็ดแปดนะคะ แล้วก็ของปูศรีสะเกษนะคะปูศรีสะเกษ ปู่ศรีสะเกษวิ่งรูดสองกับสามเนาะค่ะชุดวินสองสามสี่ห้า หกเก้านะคะ วิ่งรูดสองกับสามเด่นสองเด่นสามรองสองค่ะเอาว่าผิดว่าถูกแล้วค่ะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยในเด้อค่ะจับคู่ให้ สามห้าสามสี่สามหกสามเก้าสองสี่สองห้าสองหกสองเก้านะคะเน้นให้สี่คู่ค่ะเน้นสามห้าสามสี่สามเก้าแล้วก็สองสี่นะคะกันเบิ้ลสี่สี่สองสองนะคะชุดสามตัว สามห้า ห้าสามเก้าสี่สามห้าหกสามสี่นะคะแคปหน้าจอเลยนะคะปู่ศรีสะเกษค่ะ ต่อมานะคะปู่สี่ห้านะคะ ปู่สี่ห้า วิ่งรูดแปดนะคะชุดวินสี่ตัวเจ็ดห้าแปดหกนะคะจับคู่ให้หกห้า เจ็ดห้าเจ็ดแปด แปดห้าแปดหกนะคะ ชุดสามตัวเน้นห้าแปดหกนะคะ ชุดสองตัวเน้นแปด หกนะคะผู้ชม ต่อมานะคะเป็นของอเต่านะคะผู้ชม สุดท้ายเป็นของอาจารย์เต่า วิ่งรูดแปดกับเก้านะคะ เด่นแปดรองเก้านะคะจับคู่ให้แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะคะเน้นให้สี่คู่เน้นแปดสามเก้าสามแปดห้าเก้าห้านะคะแคปหน้าจอนะคะ เอามาเบิ่งนะคะงวดนี้ จะตรงกับอาจารย์ใดแน่นะคะผู้ชม สองอาจารย์ เพื่อมักนะคะ อาจารย์เต่ากับปู่สี่ห้านะคะวิ่งรูดนะคะวิ่งรูดแปดนะคะชนกันที่แปดค่ะ ตัวจับคู่ ตรงกันที่แปดหก แปดหกกับแปดห้านะคะ ตรงกันสองคู่ เอาค่ะ เบิ่งปู่ศรีสะเกษนะคะปู่ศรีสะเกษ ตรงกันบ่ค่ะกับปู่ สี่ห้านะคะ ของปู่ศรีสะเกษไม่ตรงกันนะคะ ตรงกันกับ ปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะสองอาจารย์นี่จะตรงกันนะคะผู้ชม เอาลมพัด ตรงกันที่วิ่งรูดสามนะคะ ตัวจับคู่กัน เน้นให้ตัว คือกันนะคะเน้นสามสี่ ตัวเดียวกัน ปู่ศรีสะเกษกับ ปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ เอาแม่หมูจะแคปให้เบิ่งสี่สำนักนะคะ เอาค่ะผู้ชม สี่สำนัก มักสำนักใดนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ แนวทางมีงวดเขางวดหลุดเด้อค่ะ แคปหน้าจอตามนี้นะคะ ปู่ศรีสะเกษ ปู่สี่ห้า ปู่ห้าเจ็ดแปด แล้วก็อาจารย์เต่าสี่สำนักสี่อาจารย์เนาะค่ะคุณผู้ชม พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ต้องกอบกราบขอบบุญขอบคุณนะคะ ปู่ศรีสะเกษปู่สี่ห้าอาจารย์เต่าแล้วก็ปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะที่ได้ให้ตัวเลขแนวทางกับทางช่องแม่หมูนะคะแม่หมูก็คอย กราบขอบคุณขอบคุณนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆไปกับแนวทางเลขลาวพัฒนางวดวันพุธที่สาม เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ